นู่นนี่แม่รักรักไอ้ชมนี่ก็วะ นี่แม่มีแมวตัวใหม่แล้วนี่ชมเนี่ยดีที่สุดเลย
เสียใจไม่รักแมวใหม่
<laughs> นี่ไง รักชมดีกว่าวะนู่นรักชมไหมอ่ะ รักชมไหมอ่ะ
มี ชอบไหม
รักชมไหมนี่ชมมันนะมันไม่เคยทำความลำบากใจให้แม่เลยนะชมอ่ะ
ไม่มีทำไมรักชมมา
<laughs> โอ้ไอ้ชมมันไม่เคยทำความลำบากใจให้แม่เลยไง ขี้ก็ไม่ต้องไม่ขี้ไงข้าวก็ไม่ต้องกิน ไม่โกยขี้ไม่กินข้าวชมเนี่ยดีที่สุดเลย
เสียใจไม่รักแมวใหม่
<laughs> นี่ไงชมนี่แม่ของกูดิงกูดิงให้แม่ให้ชม
ไม่มีแมวใหม่
ให้ให้ให้พี่ชมนี่ไงให้พี่ชม
มีไม่คิดว่านันนุ่นจะจะเจนใจมั่งหรือ
นี่มารักพี่ชมเนาะ
ไม่อยากรักใครทั้งนั้นเนี่ย
โบนี่ พี่นุ่นเขารักรักไอ้ชมแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้ชมสมหวังเนี่ยนะ
พี่นุ่นรักใคร
รักกระชมไง
ชมใคร
นี่ไงชมอ่ะ <laughs> แมวชมนี่ไง
ใครก็ชมอ่ะ
น้องโบนี่มาดูสิแมวชมอ่ะพี่นุ่นเขารักแมวชมนะ
เอ้ย จะมี
เออนี่ไง
ใครอะ
เขารักแมวชมกันหมดแล้วเนี่ย
หน้าตาแปลกๆอะ
<laughs> แม่ก็รักไอ้ชม
เขาก็เคย
รักพี่ชมอ่ะพี่ชมก็ไม่ดื้อด้วย หัวก็ไม่เหม็น ขี้เขาก็ก็ไม่ต้องขี้กินก็ไม่ต้องกิน ดีวะ เลี้ยงไอ้ชมเนี่ยเนาะก็เลี้ยงพี่นุ่นดีกว่าวะพี่นุ่นเขาน่ารัก โอ้ขี้หูขี้ตาฉ่ำแฉะพี่นุ่นอ่ะ
นุ่นจะทำเทไม่นอนเนี่ย
<laughs> หูขี้ตาฉ่ำแฉะไม่ได้เช็ดเลย
นุ่นจะนอนเนี่ยนะมี่
อืมไม่ได้เช็ดเลยค่ะพี่หนิงเช็ดตาน้องหน่อยจี
ที่ตาไม่แหตื่น จะนอนแล้ว
<laughs> นอนเดี๋ยวหวืออ่ะขอชมนอนด้วยได้ไหมอ่ะ ชมนอนด้วยได้ไหม
ใคร
ชม
ชมทำไมหน้าตาตลกจังอะมี่
ชมสมหวังไง
แมวใครมา
ชมสมหวังไงเนาะไอ้ชมมันมันน่ารักเนี่ยนะพี่ชมเนี่ยแม่เจอมาพี่ชมอ่ะให้กระดิ่งเขาเลยสี่ลูกกระดิ่งทองเนี่ย กระดิ่งทองพี่ส้มเขาน่ารักเขาไม่ดื้อเนี่ยไม่ปีน ไม่ป่ายไม่ปีนไม่ขี้ไม่กินฮู้ดีวะ
ก็ตายแล้วมั้ง
<laughs> กูก็ว่าเหม็นตุ๊ตุอยู่นะไม่รู้เหม็นนี่ส้มหรือว่า เหม็นนี่น้องนุ่นนี่คุยกับพี่ส้มนี่พี่ส้ม
ใครอะ
พี่ส้ม น้องโบรักพี่ส้มไหมอ่ะ
ไม่รู้จักอะแปลกหน้า
<laughs> นี่ไงพี่ชมนี่ไง นี่ เฮ้ ชมนี่ เห็นพี่ชมไหม นี่
ไหนอะ
ชมนี่ไง
ชมทำไมอะ
เอ้าพี่ส้มเขาก็น่ารักไงเขาก็ไม่ต้องขี้ไม่ต้องตดไงเอานอนกับพี่ส้มก่อนเร็วๆรักพี่ส้ม
ไม่รู้
รักกับพี่ส้มก่อน โอ
เขาว่าใครไม่รู้หนูไม่รู้จักคนแปลกหน้า
้ ปีพี่ส้มได้เลยมาลุกไปข่มขืนมัน นานๆพี่ชมจะมาแล้วลูกเอา
อะไรอะ
พี่ชมไง